สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ พิงกี้อยู่ที่บ้านราคาที่ประหยัดแล้วก็บ้านน่ารักมากๆนะคะ พักได้สิบท่านเลยนะคะ โอเคนะคะ ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำน่าเล่นมากๆเลยนะคะ ขนาดสองคูณหกเมตรนะคะ มีห่วงยางให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพิงกี้จะพาชมบรรยากาศภายในบ้านนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ขนาดสองคูณหกเมตรนะคะ มีมีห่วงยางให้ด้วยนะคะ เป็นระบบน้ำล้นนะคะสระว่ายน้ำใสสะอาดน่าเล่นมากๆนะคะ สวัสดีค่ะพิงกี้อยู่ที่บ้านนะคะลีลาวดีสามห้องนอนนะคะ เป็นบ้านที่สวยอีกหลังหนึ่งของเรานะคะ และที่สำคัญราคาประหยัดค่ะ วันหยุด หกพันเก้าร้อย เองนะคะ เป็นบ้านที่ราคาไม่แพงเลยนะคะแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่อยากพาครอบครัวมาเที่ยวแต่ว่า อยากได้บ้านที่ราคาไม่แพงมากจะได้มีเงินเหลือซื้อพวก เครื่องดื่มอาหารมาทานนะคะ นี่มีห่วงยางให้ด้วยสวัสดีทั้งเจ็ดท่านนะคะพิงกี้อยู่ที่บ้านลีลาวดีสามห้องนอน มีที่นั่งปาร์ตี้นอกบ้านนะคะ แล้วก็มีถังน้ำแข็งให้นะคะ นี่ สระว่ายน้ำน่าเล่นมากๆเลย แล้วก็ใส บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญที่นี่ก็จะออกเป็นสไตล์รีสอร์ทเนาะมี มีสวนนั่งอ่า สนามเด็กเล่นกว้างมาก แล้วก็มีสระว่ายน้ำที่เป็นสระ อ่าสระรวมอีกด้วยนะคะ ที่สามารถเล่นได้ด้วยนะคะ มีที่อาบน้ำกลางแจ้งนะคะ บ้านหลังนี้สามห้องนอนสองห้องน้ำมีครัวให้ มีลำโพงให้ มีไมค์ให้นะคะสำหรับ ใครที่กำลังหาบ้านอยู่แนะนำเลยนะ มีที่นั่งนะคะ หน้าบ้านอย่างนี้เลยนะคะ มีเตาปิ้งย่างให้นะคะ จอดรถในบ้านได้ประมาณสองคัน แล้วก็มีลานจอดใกล้บ้านด้วยนะคะ นี่เข้ามาก็จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ นี่มีทีวีให้ มีลำโพงให้ มีไมค์ให้นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนติดสระก่อนเลยนะคะ นี่ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนติดสระว่ายน้ำเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นเตียงหกฟุตนะคะ นอนได้สองท่าน เป็นวิวสระว่ายน้ำอย่างนี้เลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นห้องครัวนะ มีตู้เย็นให้นะคะ มีเตาปิกนิก เตาแก๊สปิกนิก ครัวพร้อมอุปกรณ์ครบครันเลยทีเดียวนะคะสำหรับทำอาหารทานได้นะคะ นี่ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องที่เหลือกันนะคะ เป็นบ้านที่สะอาดนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ นะคะ บ้านสวยน่ารักนะคะ นี่แล้วก็อาจจะมีเตียงนะคะ อ่าหกฟุต อ่าหนึ่งเตียงแล้วก็ สามจุดห้า ฟุตอีกสองเตียงห้องนี้จะนอนได้สี่ท่านนะคะ สี่ห้า ท่านสบายๆนะคะแต่อันนี้ยังไม่ได้ปูผ้านะ แต่ลูกค้าเข้าพักก็จะปูเรียบร้อยเลยนะคะ เป็นแอร์ทั้งหลังนะคะ ห้องน้ำอีกห้องก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำใหญ่นะคะ สะอาดมากๆนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ นี่ห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ห้องนี้จะมีเตียงนะคะสองเตียงมีหกฟุตกับ สามจุดห้า ฟุตก็นอนได้ สามสี่ คนได้สบายๆนะคะ ก็ นอนได้ค่ะ นอนได้ประมาณสิบคนเลยนะคะ และราคาไม่แพงเลยนะคะ วันธรรมดาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย วันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย นะคะ ฝากด้วยนะคะ ถ้าใครที่กำลังหาบ้านพัก บ้านหลังนี้ไม่แพงนะ ราคาประหยัดนะคะ แล้วก็ยังว่างสิงหากันยาตุลานะคะ ถ้าใครที่กำลังหาบ้านนะคะ แนะนำให้จองล่วงหน้าก็จะได้บ้านที่ราคาถูกและก็สวยนะคะ อีกหลังหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชม อ่าในส่วนของ สวนนะคะ ที่จอดรถก็จอดได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสไตล์รีสอร์ทนะคะ เรามีสวนอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ นี่บรรยากาศดีลมพัดเย็นสบายมากๆเลยนะคะ นี่ตรงนี้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะคะ จะมีสนามเด็กเล่นนะ เอ่อมีร้านกาแฟร้านนวด ร้านอาหารสามารถสั่งอาหารมาทานที่บ้านได้นะคะ มีร้านคงร้านค้า คือมีพร้อมเลยอะค่ะที่นี่นะคะ มีร้านอาหารตามสั่ง มีสวนพาเด็กๆมาวิ่งเล่นได้นะคะ ที่นี่จะเป็นสไตล์รีสอร์ทนะคะ จะคุ้มค่ามากๆ ราคาไม่แพงนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นอ่ามุมสนามเด็กเล่นของเด็กๆนะคะ นี่เดี๋ยวพาชมนะคะ นี่เด็กๆก็จะชอบมุมนี้นะคะ พาเด็กๆมาเล่นสไลเดอร์ได้นะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำนะคะ ที่สามารถเล่นได้เหมือนกันนะคะ สวนเขากว้างมากๆเลยนะคะ นี่ตรงนี้สระว่ายน้ำกว้างมากๆ มีที่นั่งอาบแดดนะคะ นี่ ถ้าแบบ อยากได้สระใหญ่ๆก็พามาเล่นตรงนี้ได้เลยนะคะ สระว่ายน้ำกว้างนะคะ แปดคูณยี่สิบเมตรนะ ที่อาบน้ำกลางแจ้งก็มีนะคะ เนี่ยเดินออกมานิดหน่อยเองนะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะ มีสระเด็กด้วยนะคะ ตรงนี้สระเด็กเด็กๆเล่นได้นะคะ ฝากด้วยนะคะ ถ้าใครกำลังหาบ้านนะคะ ที่นี่ก็เป็น ตอบโจทย์อีกเช่นกันนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ โอเค ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ